สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล เอาคลิปนี้พาผู้ชมมารับชมพ่อก้านยาวครับ เจ้าซานี่นะซานี่ SY 2154 ในรุ่นที่ 9 ครับผู้ชมครับ พามาชมหรือว่าพามาดูการทำงานของเขา เจ้าซานี่ ตัวนี้ 15 เมตรครับคุณผู้ชมครับ 15 เมตร บุงกี3ฟัน ก็อยู่กันกับงานขุดลอกแม่น้ำชีครับผู้ชมครับช่วงนี้ก็ ถ่ายคลิปแถวบ้านนะ <laughs> ถ่ายคลิปแถวบ้านก่อนครับ15 เมตรโอ้น่าจะได้สัก18 เมตรนะผมว่านี่มันจะได้แบบล้วงไกลๆหน่อย เวลาล้วงเอาดิน หรือว่าก็ต้อง ใช้ฝีมืออยู่พอสมควรครับงานขุด ดินในน้ำแบบนี้นะ ใช้ฝีมืออยู่เหมือนกัน อาจจะดูมืดๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะ พยายามชดเชยแสงให้แหละครับ2154ตัวนี้ก็เป็นช่วงล่างใหญ่ยาวครับตัวถ้าเป็นตัว215ถ้าเป็นตัว205เนี่ยมันจะเป็นช่วงล่างปกติ ปริมาณการได้ดินของเขาก็เทียบเท่ารถขุดขนาดประมาณสัก PC 60 SK 60 ประมาณนี้แหละครับ รถขุดขนาด 55 หรือว่า 60 นะ โอ้ อาจจะหนักอยู่นะครับนี่ ต้องกระแทกหน่อยนึงนะ <laughs> พอดีมันติด ดินเหนียวครับข้างล่าง โอ้เวลากวาดอาร์มเข้าหาตัวเนี่ยค่อนข้างกินกำลังเครื่องนะคุณผู้ชมนะ ถ้าถามว่าขุดได้ลึกไหมก็ถือว่าขุดได้ลึกอยู่นะคุณผู้ชมนะแต่ว่าขุดได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ครับ พอขุดไกลๆนี่ก็อาจจะเป็นพวก18เมตรนะ ตัว18เมตรของซานี่นี่รู้สึกว่าจะเป็นรุ่น SY245 นะคุณผู้ชมนะ น่าจะเป็นรุ่น SY245 ครับถึงจะเป็นบูมอาร์ม18เมตร แต่ถ้าเป็น 215C นี่น่าจะ ได้แค่15เมตรนะ หรือว่าอาจจะใส่18เมตรก็ได้ครับแล้วแต่เราจะสั่งนะผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวตรงกลางก็จะเอาแมคโครโปะครับในการเก็บนะ เดี๋ยวจะเอาโป๊ะมาลงอีกนะ กินกำลังมากครับเวลากวาดอาร์มเข้าหาตัว คนขับเป็นต้องฝีมือนะครับบูมยาวนี่ ขับแม่น้ำ กดดินในน้ำนี่นะ วางลงเป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับมันตักไอติมเลย <laughs> ก็ตักโยนตักโยนไปเรื่อยๆเลยครับผู้ชมครับ อ้าว 11-12 นาทีแล้วครับผู้ชมครับเราก็ มารับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลงนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า Sany SY215C นะครับก็เป็นรุ่น 9 นะ ใส่ boom arm ยาว15เมตรนะครับมาลอก แม่น้ำชีนะหจก DDC Win Engineering ครับก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาละครับ